เย้ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น จี Vlog นะฮะ วันนี้ เอ็น จี อยู่ที่ Seattle เหมือนเดิมนะครับผม ก็แต่ว่าทริปนี้นะครับผม เอ็น จี จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนี่เลย Seattle เป็นเมืองของที่บริษัท Boeing ตั้งอยู่นะครับผม เราก็จะมาดูนี่เลยฮะ เป็น Boeing Future of Flight นะฮะผมมาดูพิพิธภัณฑ์เครื่องบินของ Boeing มาถึงแหล่งของ Boeing ขนาดนี้แล้ว เราจะไม่มาดูได้ไงไปะเข้าไปดูกันนะครับผมว่าข้างในจะเป็นยังไงไป และตอนนี้นะฮะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ที่อาคารจัดแสดงโชว์ของ Boeing เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเราจะต้องมีใบพาสแบบนี้สามารถจองออนไลน์ได้ แต่ว่าก็เห็นเขามาซื้อหน้างานกันนะครับผมเราก็จะได้ ticket แบบนี้มานะครับผมพอได้ ticket แบบนี้มาเราก็เข้าไปดูเลย ตอนแรกมันจะมีแบบที่ให้เข้าไปดูหนังด้วย แต่ว่าเราไม่ดูก็เลยจะไปเดินดู Boeing เฉยๆนะครับผมนี่เลย ไปไปดูกัน
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักบริษัท Boeing นะครับผมแล้วก็รู้จักเครื่องบินของ Boeing เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมยิ่งใครที่ชอบเดินทางทางเครื่องบินนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะเราก็ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของ Boeing ซึ่งอยู่ที่เมือง Seattle นะครับผมทางตอนเหนือไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะฮะ
แปลว่าเครื่องบินที่สนามบินนี้ก็คือเป็น Boeing หมดเลยเหรอ
ฮะมันดูเป็นสนามบินที่
ไว้ทดสอบไว้อะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่
ใช่แล้วครับผมที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นโรงงานของ Boeing นะครับผมแล้วก็นี่ก็คือสนามบินที่ใช้ทดสอบเครื่องบินของ Boeing นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็จะผลิตแล้วก็ทดสอบกันที่นี่นะฮะแต่วันนี้ที่เราจะมาดูก็คือเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ของ Boeing นะครับผมที่ยังไม่ได้ออกจำหน่ายแต่มีตั้งให้ดูอยู่ตรงนี้คืออยู่ตรงหน้าเรา
รุ่นอะไร
เจ็ดเจ็ด
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด
X
มันขายหรือยัง
ยัง
แล้วเราซื้อเลยไหม
อ่ะสามสามร้อยห้าสิบห้าล้าน
มีกี่ชั้น
ชั้นเดียวแต่ว่ามันเป็นเอ่อเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ที่ยังผลิตอยู่นะตอนนี้
อืม
<clears throat> ก็คือมันของอีกยี่ห้อหนึ่งอะ Airbus อะมันจะมี เอ สามแปดศูนย์
แต่มันมีให้บินแล้วนี่ เอ สามแปดศูนย์
ใช่แต่อันนั้นน่ะมันหยุดผลิตไปแล้ว
อ๋อแต่นั่นคือเครื่องบินที่โดยสารที่ใหญ่ที่สุด
อ่า ที่ใหญ่ที่สุดใช่แล้วก็อันนั้นน่ะมีสองชั้นสี่เครื่องยนต์
อืม อืม อืม
ซึ่งพอเป็นสี่เครื่องยนต์ปุ๊บการบำรุงรักษามันก็แบบแพงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอมันเป็นสองชั้นตัวมันก็หนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ aerodynamic ไม่ค่อยดีมันก็เลยแบบ
เหมือนเครื่องไม่เร็วอ๋อแต่อีนี่ก็เอา
ก็จะกินน้ำมันค่ารักษาก็จะสูงอะไรเงี้ยอีนี่ก็เลยแบบมามา
เอาข้อด้อยของ อี สามแปดศูนย์
มาไม่รู้ทำยังไง
มา develop ใหม่แล้วก็ให้เร็วขึ้นให้แรงขึ้นเออแต่มันก็ดูยาวอยู่นะ
ใช่หมายถึงว่า เออตัวเครื่องยาวแล้วก็ดูปีกอ่ะคือพอมันเป็นเครื่องใหญ่อ่ะปีกมันต้องกว้างมากๆอ่ะ ฟ่างฟ่างเยอะเลย <laughs> ฟ่างเลยทีนี้มันก็จะไปไปลงสนามบินทั่วไปอ่ะปีกมันก็จะ
ลำบากขึ้น
อันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำเป็นปีกเห็นป่ะปีกมันพับได้
พับได้ยังไงอ๋อปีกอ๋อพอขึ้นไปอ๋อ อ๋อทุกคนดูนะดูปีกมันจะเป็นจังง่อนจังง่อนขึ้นอ๋อแล้วพอขึ้นไปข้างบนเสร็จ
ก็กาง
กางออก
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่กางตอนขึ้นนะกางตอนแบบกำลังจะขึ้นอะไร
อ๋อแต่ว่าตอนแบบเข้าหลุมจอดเข้าอะไรอย่างงี้ก็
หุบได้
หุบหน่อยแต่ถ้ามันไม่ต้องชนอะไรก็ไม่ต้อง
พอขึ้นไปข้างบนก็จะถลาได้
อืมถลากี
ถลา
เข้าไปหาผู้ชาย
คล้ายๆกันเราก็จะกาง
กางหลีกางหลีพอแบบว่าคนเยอะเราก็จะหุบหลีหน่อยหุบหลีเสร็จเราพอเห็นคนดีๆเราก็ถลาไป อ๋อนี่คือเหตุผลที่การมาดูเครื่องบินบนนี้ใช่ไหม
เรียนรู้อะไร
เออก็คือมาดูวิธีการถลา ที่เรา ว่าเราถลาไปหาผู้ชายถูกหรือเปล่าหรือไม่ถูกหรือยังไง
จะกางยังไง
เออ
ให้ถลาได้ดี
เออ
เลิศ
เลิศ เลิศมาก ตอนนี้ เอ่อ
คืออีป้ายนี้มันบอก
ผู้ให้ความรู้ของเรากำลังอ่านป้ายอยู่ เราก็ถ้าเป็นเรื่องความรู้เราไม่รู้หรอก
คือถ้า เครื่องบินโดยสารทั่วไปอ่ะจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ฟีตหรือ
อันนี้คือป้ายที่บอกว่าเครื่องรุ่นใหม่ใช่ไหม
เครื่องรุ่นปกติเครื่องรุ่นปกติก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร
อืม
แต่ว่า อี เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด Max High Max อะไรอ่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด Magnum
Maximum Magnum
เดี๋ยวไป
ดอก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด Maximum
High
มันก็จะบินได้สูงกว่าอุ้ยบินได้อีกเพิ่มอีก สองพัน ฟีตเลยเหรอ
สองพัน เมตร
สองพัน เมตรอ๋อมีความสูงมากขึ้น
หรือ หนึ่งหมื่นเท่าไหร่อ่ะกูบวกเลขไม่ทันละ
อันนี้คืออ๋อ Mount Rainier ที่อยู่ในรัฐนี้มีความสูง หนึ่งหมื่นสี่พัน
เธอจะเอาหน่วยไหนเอาสักหน่วยหนึ่ง
เอา เอาหน่วย โอเค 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 ก็คือ Mount Rainier ที่อยู่ในนี้มันสูงประมาณ สี่พัน เมตร แต่เครื่องบินนี้สามารถเครื่องบินรุ่นที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้สามารถบินได้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ใช่ไหม เสร็จแล้วพอถ้าเป็นเครื่องรุ่น Max เนี่ย รุ่นเนี้ย
เขาเรียก
รุ่นเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ อ่ะ
โบเจ็ด Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ก็
เอส แต่มันมี Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด อยู่แล้วใช่ไหมที่บินอยู่
มี
แล้วก็ Boeing โบ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ก็คือเมเจอร์รัชโยธิน
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด Max เนี่ย จะบินได้สูงกว่านั้นอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร นี่คือตรงไหนวะ แต่เราบินปกติแค่ สิบ เมตร สิบสอง เมตรปะ
ฮะ
ไม่เวลาเครื่องบินบินปกติอะ
เครื่องบินบินหาอะไรจะบินสิบเมตร <laughs> ชนตึกเลยเดี๋ยวเย็นนี้พาไปกินปลา
เอ้ยไม่ใช่ เออ ความโง่ในตรรกะคณิตศาสตร์ง่ายๆนะเนาะแล้วอันนี้ป้ายนี้คืออะไรครับ พี่นักบิน
Here what you can see from the sky decks.
แล้วไอ้เครื่องสีเขียวตรงนู้นน่ะ มันคือเครื่องบินที่กำลังผลิตใช่ไหมตอนนี้
อันนั้นก็คือเครื่องบินรุ่นใหม่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์
สมมติถ้าเธอจะสั่งไปที่บ้าน
ถูก
เออ เธอเธอต้องบินขึ้นจากตรงนี้ เพราะโรงงานมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อแล้วฉันสามารถมารับได้ไหม
ได้เวลาก็เวลาเขาไม่ได้บินไปส่งนะเธอต้องมารับเอง
เอาเหรอ
นักบินอ่ะ
ฉันต้องบินมารับเอง แล้วก็มาขับกลับบ้านเอง
เออ
อ๋อ โอเค แต่ตอนนี้หนาวมากแล้วนะ
เธอไม่ถ่ายรูปให้ฉัน
นั่นแหละครับผมนั่นก็เป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ นะครับผมจากค่าย Boeing นะครับผมซึ่งเราก็รอลุ้นกันว่าเครื่องบินรุ่นนี้นะครับผมจะออกจำหน่ายแล้วก็เป็นเครื่องบินโดยสารให้เราได้โดยสารกันเนี่ยเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็ศักยภาพของเครื่องบินรุ่นใหม่รุ่นนี้นะผมจะเป็นยังไงนะครับผมก็รอลุ้นกันว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้กันนะฮะ
เดินขึ้นไปอีกเหรอนี่ไงแล้วเราก็อยู่นี่
นี่ เราอยู่ตรงนี้
นี่แล้วก็คือเด็กที่เราไปมาแล้วเมื่อกี้ที่เราจอดรถ
อืม อืม เสร็จแล้วก็เครื่องบินก็จะบินขึ้น งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองขับเครื่องบินขึ้นไปบนรันเวย์นะครับผมให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปเป็นอะไรคะ
ไม่ได้ทำการบ้านเพราะอะไรไม่มีผัว
เอ้ย เอ้ย ก็คือขายตัวเองแล้วหนึ่ง ก็คือใครอยากได้นักบินก็คนนี้ก็คือได้เลย
นักบินคืออะไรนก
ต้องออกไปบินแต่เช้าด้วย ไม่ใช่ ก็คือบินทบาท
เอาใหม่ นี่ตรงนี้
นี่คือหางของ เจ็ดสี่เจ็ดฮะทุกคนดูสิ
Tail
vertical tail vertical แปลว่า
ตั้ง
ตั้ง อ๋อ ก็คือหางแนวตั้ง อ๋อ นี่คือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ ทุกคนอันนี้คือห้องนักบิน หรือกระสวยอวกาศ ขึ้นไปนี่ก่อน ขึ้นไปนี่ก่อน ขึ้นไปห้องนี้ก่อน Kiss me กระสวยอวกาศ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่กระสวยอวกาศ อ๋อ แปลว่า Boeing ก็จะก็เป็นคนผลิตกระสวยอวกาศให้กับ เอ้ย สวยมาก ทุกคนดูดิ เฮ้ย ดูเหมือนอยู่ในหนังเรื่อง Gravity เลย จากที่เราไปมาเมื่อกี้ก็คือเป็นกระสวยอวกาศตรงนี้ที่สุกถูกส่งออกไปนอกโลก เหมือนในหนังเรื่อง Gravity เลยทุกคน ถามว่าเคยดูหนังเรื่อง Gravity ไหม ไม่เคย
นอกจากที่นี่เราจะได้เห็นเครื่องบินรุ่นใหม่กระสวยอวกาศแล้วนะครับผมเราก็ยังได้เห็นวิวัฒนาการนวัตกรรม ความปลอดภัยในห้องโดยสารของเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นด้วยโควิดต่างๆนะครับผมที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็การ safety ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระบบของห้องโดยสารเครื่องบินนะฮะ
ท่านผู้โดยสารสามารถเก็บกระเป๋าสัมภาระของท่านเหนือที่นั่งด้านบนตรงนี้ และด้านนี้
คือที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์การบินที่น่ามาเยี่ยมชมมากๆเลยครับทุกคน มันไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีการบินเท่านั้น แต่มันยังมีความฝันของคนที่เข้ามาดู มีจินตนาการของเด็กๆ มีความฝันในวัยเด็กของพวกเราที่เข้ามาเห็นสิ่งที่เป็นเหล็กที่บินได้เครื่องนี้นะครับผม ใครจะไปรู้นะครับผมว่าเทคโนโลยีการบินเนี่ยเกิดมาจากจินตนาการนะครับผม แล้วก็จินตนาการณวันนั้นเนี่ยก็กลายเป็นวิวัฒนาการการเดินทาง และก็เป็นการเดินทางหลักของโลกในทุกวันนี้นะฮะ
Yes. It's going inside the river. <laughs> Like it's going top of the river.
โอเค
And then you could actually buy tickets ahead of. And I, I don't know. I think so. A lot of people.
เย้ทุกคนก็จากที่เราเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ Boeing นะครับผมเราก็ได้รับความรู้จากพี่นักบินเออหวังว่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยจะออกมาสู่ตลาดแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ใช้งานกันในเร็วๆนี้สำหรับ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็เอ่อได้รับความรู้ว่า Boeing เนี่ยไม่ได้ผลิตเครื่องบินส่งให้บริษัทต่างๆ สายการบินต่างๆ ทั่วโลกอย่างเดียว Boeing ยังทำพวกกระสวยอวกาศทำจรวดให้กับ NASA ด้วยเช่นกันนะฮะเอาละหวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผมถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมแล้วก็ถ้าใครกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยผมจะมีสิ่งนี้เลยเป็นเข็มกลัด Boeing คนที่แชร์คลิปแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมเราจะให้สิ่งนี้ไปนะฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะสำหรับการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยถ้าช่วงซัมเมอร์นะครับผมช่วงหน้าร้อนอ่ะเราสามารถเข้าไปดู Manufactory ที่เป็นลายการผลิตของเครื่องบิน Boeing ได้ ซึ่งจะมีคนนำชมแล้วก็ให้ข้อมูล แล้วก็มีรถบัสมารับเราเข้าไปชมโรงงานของ Boeing เลย แต่ว่าตอนนี้เรามาในช่วงก่อนซัมเมอร์นะครับผมเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูได้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรใน Seattle เพิ่มเติมหรือพาไปไหนนะครับผมก็กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะไปละสำหรับคลิปนี้สวัสดีฮะบายก็คือนี่เลย Space Needle นะครับผมที่อยู่ข้างผมนะครับผมนั่นก็คือไงบ้างคะกับการไปคุ้มคน เธอไม่เคยเห็นหรอไอ้ที่ทางเราขับสกูตเตอร์มานะครับผมฮะเราก็ขับรถสกูตเตอร์ที่ราคา สิบเจ็ด บาท ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ Oh look at that.